สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
มีรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลต้องประสบปัญหาในแดนหน้า เมื่อโอบาเมยองกับอเล็กซองลากาเซตสองกองหน้าตัวเก่งของทีม อาจหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมกับเชลซีสัปดาห์หน้า หลังจากทั้งคู่ไม่ได้ช่วยทีมในเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ด 0-2 เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยสโมสรให้เหตุผลว่าทั้งคู่ไม่สบาย ซึ่งเป็นเหตุผลเดียวกับอเล็กลูนาเซนผู้รักษาประตูมือสอง ทำให้เกมนั้นอาร์เซนอลต้องส่งโฟลอรินบาโลกันลงตัวจริง และคานไฮผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 18 ปีมีชื่อเป็นตัวสำรอง แต่รายงานข่าวฝั่งเดอะไทม์บอกว่าอาการป่วยเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น โดยบอกว่าอาร์เซนอลมีแผนจะโละทั้งโอบาเมยองและลากาเซตออกจากทีม ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดตัวลงในวันที่ 31 สิงหาคมนี้ ดาวิดลุยอดีตกองหลังของอาร์เซนอลเผยเหตุผลที่แยกทางกับสโมสร เพราะมีเป้าหมายกันคนละแบบ แข้งวัย 34 ปีย้ายมาค้าแข้งกับอาร์เซนอลในปี 2019 โดยถือเป็นกำลังสำคัญของทีมในช่วง 2 ฤดูกาลที่ยังค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม และช่วยทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพในปีแรกที่เข้ามาร่วมทีม อย่างไรก็ตาม เจ้าตัวแยกทางกับทีมหลังจบฤดูกาล 2020-2021 ซึ่งดาวิดลุยเผยเหตุผลที่แยกทางกับสโมสร เพราะโครงการในระยะยาวของมิเกล อาร์เตต้านั้นไม่ตรงกัน เราทั้งคู่ตัดสินใจแยกทางกัน ผมมาอยู่กับทีม 2 ปี และมีเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์อะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ทำสำเร็จ ตอนนี้ผมคิดว่าสโมสรมีโครงการในระยะยาวที่แตกต่าง พวกเขามีแนวคิดที่แตกต่างกันกับผม แนวคิดของผมคือการชนะ ชนะ ชนะโดยเร็วที่สุด อาร์เซนอลหวังต่อสัญญากับรีเนลสันกองกลางตัวรุกเสียก่อน จากนั้นจึงจะส่งตัวไปเล่นกับสโมสรอื่นที่ยื่นข้อเสนอยืมตัวเข้ามา เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลต้องการการรับประกันเรื่องอนาคตของเนลสันก็ตัดสินใจปล่อยยืมตัวในฤดูกาลนี้ โดยมีคริสตัลพาเลซที่กำลังให้ความสนใจและทาบทามเข้ามาแล้ว เนลสันเหลือสัญญากับอาร์เซนอลอีก 2 ปี ดังนั้นเดอะกันเนอร์จึงไม่ต้องการปล่อยยืมในสัญญาฉบับปัจจุบัน เพราะเมื่อกลับมาหลังจบฤดูกาลดาวรุ่งวัย 21 จะเหลือสัญญาปีสุดท้าย จึงมีโอกาสที่จะเสียนักเตะไปแบบฟรีๆสูง รายงานข่าวระบุว่าหากเนลสันยอมต่อสัญญาด้วยดี อาร์เซนอลจะตอบรับปล่อยตัวให้กับคริสตัลพาเลซยืมใช้งาน โดยทีมดังร่วมกรุงลอนดอนต้องการใช้โควต้ายืมตัวนักเตะจากพรีเมียร์ลีกรายที่ 2 ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือปีก ทั้งนี้นอกจากเนลสันแล้วคริสตัลพาเลซติดต่อบอร์นมัธให้ทาบทามเดวิดบรูคมิดฟิลด์ทีมชาติเวลส์ด้วย แต่ถูกปฏิเสธกลับมาเรียบร้อย ขณะเดียวกันก็อยากที่จะยืมอเดโมล่าลุกแมนปีกชาวอังกฤษ แต่ทางเอเบเรซิกต้องการที่จะขายขาดสถานเดียว มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลออกมาสัมภาษณ์หลังเกมประเดิมฤดูกาลได้ไม่สวยงามโดยการบุกไปพ่ายน้องใหม่เบรนท์ฟอร์ด 0-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา ฟอร์มการเล่นของทีมในวันนี้ เราผิดหวังมากที่ออกสตาร์ทฤดูกาลแบบนี้เราตั้งความหวังไว้สูงและเราไม่ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการหรือฟอร์มการเล่นที่เราต้องการ ทีมเสียประตูง่ายเกินไปใช่ไหมใช่ โอบาเมยองและลากาเซตหายไปทั้งคู่และต้องพักนานแค่ไหนผมก็ไม่รู้แต่มันไม่ใช่ข้อแก้ตัวที่เราแพ้ในวันนี้เรามีทีมที่ดีพอที่จะเล่นได้ในแบบที่เราต้องการและมีศักยภาพที่จะทำให้ผลการแข่งขันมันแตกต่างออกไป คุณอยากจะพูดอะไรกับแฟนบอล อย่างแรกสุดผมต้องขอบคุณพวกเขาเพราะพวกเขาเดินทางมาสนับสนุนทีมหลังจากนั้นก็ขอโทษกับผลการแข่งขันเรารู้ว่าเราต้องการการปรับปรุงเรายังมี2เกมใหญ่รออยู่และเราต้องการฟอร์มการเล่นที่แตกต่างและผลการแข่งขันที่แตกต่าง ด้วยฟอร์มแบบนี้จะทำให้ต้องเร่งงานในตลาดนักเตะหรือไม่ สมาธิของผมอยู่ที่นักเตะที่เรามีพยายามทำให้พวกเขาเล่นให้ดีที่สุด หาทางกลับมาชนะในเกมต่อไปให้ได้ ส่วนในตลาดนักเตะเรามีความชัดเจนมากๆถึงสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องการเสริมแกร่งและจุดที่เราสามารถปรับปรุงได้ ผมไม่คิดว่าฟอร์มการเล่นในวันนี้จะแสดงสิ่งที่แตกต่างจากที่เราเคยเห็นมาแล้ว ปัญหาในพื้นที่สุดท้ายที่ยังแก้ไม่ตกผมไม่คิดว่าเกมคืนนี้จะต้องใช้การวิเคราะห์อะไรที่มากเกินไปเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ที่เราเจอในวันนี้ มาร์ติน คีโอตำนานกองหลังอาร์เซนอลออกโรงบ่นใส่ทีมเก่าว่าจริงๆแล้วสามารถเอาเงิน 50 ล้านปอนด์ไปซื้อเซ็นเตอร์แบ็กเก่งๆได้ตั้ง2คนแทนที่จะทุ่มซื้อเพื่อปิดดีลเบนไวท์เพียงแค่คนเดียว อาร์เซนอลต้องการกองหลังที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นจริงๆเข้ามากลบจุดอ่อนตรงนี้และผมมองว่ายานิกเวสเตอร์การ์ดคือคนที่เหมาะสมที่สุดเขาสูง 199 เซนติเมตรหรือมากกว่านั้นนิดหน่อยร่างกายแข็งแกร่งนิ่งแม้ยามคับขันและเล่นกับลูกบอลได้ดีด้วย เวสเตอร์การ์ดมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่อาร์เซนอลต้องการแต่น่าเสียดายที่เขาย้ายไปอยู่กับเลสเตอร์ได้ค่าตัวเพียง 15 ล้านปอนด์เท่านั้น สมมติว่าอาร์เซนอลเอาเงินที่ซื้อเบนไวท์ไปลงทุนกับเวสเตอร์การ์ดเราจะเหลือเงินอีกบานเบอะจนซื้อกองหลังเพิ่มได้อีกคนซึ่งอีกคนที่ผมชอบก็คือโยอาคิม แอเดอร์สันที่เพิ่งย้ายซบคริสตัลพาเลซนั่นแหละ เมื่อทีมลงทุนด้วยเงินก้อนมหาศาลเพื่อซื้อผู้เล่นเพียงคนเดียวเขาจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองว่าคุณภาพสูงมากแค่ไหนแต่สิ่งที่เห็นได้จากไว้ในเกมแพ้เบรนท์ฟอร์ดคือมีจุดอ่อนอยู่เต็มไปหมด อย่างไรก็ตามทั้งหมดต่อจากนี้คือตัวชี้วัดฝีมือของอาร์เตต้าล้วนๆว่าจะพัฒนาศักยภาพของไว้ได้มากแค่ไหนพอเมื่อคุณซื้อนักเตะราคา 50 ล้านปอนด์มาอยู่ในทีมก็จำเป็นแต่ยกระดับฝีเท้าเขาให้สูงขึ้นจนกลายเป็นตัวหลักได้สำเร็จเร็วๆนี้ เรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนพร้อมเจรจาลดค่าตัวของมาร์ตินโอเดการ์ดให้กับอาร์เซนอลในการย้ายทีมก่อนปิดตลาดซัมเมอร์นี้ กองกลางชาวนอร์เวย์โชว์ฟอร์มให้กับเดอะกันเนอร์ในช่วงครึ่งซีซั่นหลังของศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วได้อย่างยอดเยี่ยมจนตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของมิเกลอาร์เตต้า อย่างไรก็ตามโอเดการ์ดก็ทำท่าจะไม่มีอนาคตในถิ่นซานดิอาโกเบอร์นาบิวเมื่อเจ้าตัวไม่มีชื่อในการลงทะเบียนนักเตะ รวมทั้งยังไม่มีหมายเลขประจำตัวในฤดูกาลใหม่นี้ด้วย รายงานข่าวระบุว่ามาดริดต้องการปล่อยเพลย์เมเกอร์วัย 22 ออกจากทีมและกำลังเจรจาเพื่อเสนอขายให้กับอาร์เซนอลโดยสื่อสเปนอ้างว่ามาดริดได้ลดค่าตัวลงและพร้อมรับเงินล่วงหน้าในราคา 34 ล้านปอนด์ พร้อมกันนี้ในข้อตกลงดังกล่าวทีมจากสเปนต้องการเงินโบนัสเพิ่มจำนวน 8.5 ล้านปอนด์รวมทั้งยังต้องการให้ใส่เงื่อนไขการซื้อคืนในสัญญาอีกด้วย ในส่วนของอาร์เซนอลพวกเขายินดีที่จะจ่ายค่าตัวโอเดการ์ดเริ่มต้นที่ 25 ล้านปอนด์พร้อมกับโบนัสตามเงื่อนไข 1 ก้อนเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าทั้งสองจะมีความเห็นไม่ตรงกันแต่ก็เชื่อว่าจะสามารถหาข้อตกลงร่วมกันได้ในเร็ววันนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนราชาข่าวซื้อขายนักเตะออกมาเปิดเผยว่าแทมมี่ อับราฮัมกองหน้าของเชลซีกำลังมุ่งหน้าสู่โรม่าซึ่งนั่นก็หมายความว่าอาร์เซนอลกำลังจะแห้วอย่างเป็นทางการแล้ว อับราฮัมจบฤดูกาลที่แล้วด้วยการซัด 12 ประตูรวมทุกรายการแต่เขาแทบไม่ได้รับโอกาสภายใต้การคุมทีมของโทมัส ทูเคิลและตอนนี้โรเมลู ลูกากูกลับมาที่เชลซีแล้วโอกาสลงเล่นของอับราฮัมก็ลดน้อยลงไปอีกและแม้ว่าเขาจะอยู่บนม้านั่งสำรองในเกมเจอกับคริสตัลพาเลซเมื่อวาน แต่ตอนนี้เขากำลังจะจากไป โรมาโนออกมาทวิตเพื่อเปิดเผยว่าข้อตกลงที่อับราฮัมจะย้ายไปร่วมทีมโรม่านั้นเสร็จสิ้นแล้วโดยผู้เชี่ยวชาญตลาดนักเตะคนดังเผยอีกว่าอับราฮัมยอมรับข้อเสนอของโรม่าและจะเซ็นสัญญาร่วมทีมของมูรินโญ่ด้วยค่าตัว 34 ล้านปอนด์ในสัปดาห์นี้โดยเชลซีได้ใส่เงื่อนไขซื้อคืนเอาไว้ในข้อตกลงและเชลซีจะต้องจ่าย 68 ล้านปอนด์หากจะซื้อเขากลับมา นั่นหมายความว่าอับราฮัมซึ่งเป็นแฟนอาร์เซนอลมาตั้งแต่เด็กจะไม่ได้เซ็นสัญญากับเดอะกันเนอร์แม้จะมีข่าวว่าได้รับความสนใจและเจ้าตัวกำลังจะย้ายไปร่วมทีมก็ตาม โดยเดอะแอตแลนติกรายงานว่าอับราฮัมได้บอกกับเพื่อนร่วมทีมเชลซีว่าเขาต้องการเซ็นสัญญากับอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้หลังจากที่โตมากับการเชียร์ทีมทีมนี้นั่นเอง อย่างไรก็ตามเมื่อไม่มีทีมไหนมายื่นข้อเสนอขอซื้อเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย หรืออเล็กซองลากาเซตอาร์เซนอลเลยไม่มีที่ว่างสำหรับอับราฮัมและไม่มีข้อเสนอจากทีมของมิเกล อาร์เตต้างานนี้เลยทำให้อับราฮัมเลิกรอคอยให้อาร์เซนอลมาพาเขาออกไปและกำลังมุ่งหน้าไปยังอิตาลีแทนที่จะย้ายจากลอนดอนตะวันตกไปลอนดอนเหนือ โดยโรมาโนทวีตว่า แทมมี่ อับราฮัมตกลงเข้าร่วมทีมโรม่าแล้วปิดดิว เผยว่ามีการบรรลุข้อตกลงกับกองหน้าชาวอังกฤษ เชลซีจะได้รับเงิน 40 ล้านยูโรจากสัญญาซื้อขาดซึ่งจะจ่ายแบบผ่อนชำระ อับราฮัมจะลงนามในสัญญาของเขาหลังตรวจร่างกายในวันถัดไป แทมมี่ อับราฮัมจะบินไปโรมในวันอาทิตย์นี้เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายเซ็นสัญญาและย้ายไปโรม่าดิวจะประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเงื่อนไขส่วนตัวตกลงกันเรียบร้อย 40 ล้านยูโรให้เชลซีและไม่มีอาร์เซนอลสำหรับแทมมี่ Here we go ทั้งนี้มีการเปิดเผยถึงพฤติกรรมหลังเกมของแทมมี่ อับราฮัมที่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ที่แสดงให้เห็นว่ากองหน้ารายนี้อาจจะกำลังย้ายออกจากสโมสรโดยเจ้าตัวเป็นตัวสำรองที่ไม่ได้ถูกใช้งานสำหรับเชลซีในชัยชนะนัดแรกเหนือคริสตัลพาเลซ